เชิญเข้ามา ไปเที่ยวนะพี่เยี่ยมนะ พาน้องไปเที่ยว น้ำหมดแล้วลูก พาน้องไปเที่ยว กินไง พี่เยี่ยมไม่ทำไม่ทำน้องลูก ให้คืนนี้ให้น้องนอนด้วย พี่เยี่ยมคืนนี้ให้น้องนอนด้วยครับ เอ้ย แขกไม่ได้รับเชิญ พี่เยี่ยมไม่ทำน้องลูก เฮ้ย อย่าทำร้ายลิงพี่ดิ ว่าไง เห็นไหมพี่เยี่ยม คืนนี้เรามีเพื่อนน่ะ หืม คืนนี้เรามีเพื่อนน่ะ คืนนี้เรามีเพื่อนน่ะเหรอ โอ้โห ที่นอน ที่นอน ที่นอนลูก ไม่เอา ไม่เอา ไม่ทำแบบนี้ เตรียมตัวพี่เยี่ยมเขาตัวใหญ่มากนะลูก